ผ่านไม่เห็นสีเขียวผ่านไม่เห็น
ถ่ายแล้วเอาไปถ่าย
ฮะ
ไปถ่ายแล้ว ไปถ่ายใกล้ๆได้เลย
เก๊กฮวยถ้วยใหญ่แช่ไว้ในตู้เย็น สีแดงก็ผ่านไม่เห็น เฮ้ย สีแดงก็ผ่านไม่เห็น แล้วเปิดตู้เย็น สีแดงเก๊กฮวย ช้างแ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 ง ช้างแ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 ง
เจ้านกน้อยคอยบิน
สู่วิหา
เจ้าทาราเล่นลม
สู่ดี บิน บิน
บิน บิน บิน ทาราทาราเล่นลม บินล่องบินลอย บินทาราทาราเล่นลม
บินล่องบินลอย
เจ้านกน้อยคอยบินสู่วิหา เจ้าทาราเล่นลมสู่
ดี บิน
บิน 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 ทาราทาราเล่นลม บินล่องบินลอย บินทาราทาราเล่นลม
บินล่องบินลอย
โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีคราม
สดใส
มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล ทะเล ทะเล หาดทรายงามเห็นปู ดูสิดูปูปลา กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล ทะเล ทะเล ตะวันตกดิน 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 เครื่องบิน
ผ่านไป ผ่านไป ผ่านไป
อาหอน
ทันใด โฮ่ง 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 สุขใจจริงๆ สุขใจจริงๆ
สู้ซ่า สู้ซ่า สู้ซ่าซ่า บานาก้า บานากี้
สู้ซี่ซี่ บานากี้ บานาก้า สีเหลืองสู้ซ่า นักกีฬาเซ็กซี่ สีเหลืองดีดีเซ็กซี่ สู้ซ่า
สู้
กดออกให้หน่อยได้ไหม กดไม่เป็น
กดออกเหรอคะ
ไม่ถ่ายไม่